สวัสดีครับ พบกับช่องเซลเบิ้มจะไหนรถยนต์พรีเมียมอีกแล้วนะครับ วันนี้เซลเบิ้มจะพามาดูชุดแต่ง Carlsson นะครับ ต้องบอกว่าชุดแต่งนี้ทาง บี อาร์ จี เราได้ลิขสิทธิ์จากสำนักแต่ง Carlsson จากเยอรมันนะครับ ผมต้องย้อนไปก่อนนะครับว่าชุดแต่ง Carlsson เนี่ยกำเนิดมาจากนักแต่งชาวเยอรมันที่เป็นนักแข่งนะครับเขาได้ inspiration ในการแต่งรถยนต์นะครับ เพราะนั้น Carlsson เป็นชุดแต่งที่แต่งเฉพาะเบนซ์อย่างเดียว อย่าง บี อาร์ จี เองเราก็มี Benz S สามร้อย แอล คันหนึงนะครับ อันนี้เราก็ใช้ชุดแต่ง Carlsson คันที่อยู่ด้านข้างผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูชุดแต่ง Carlsson ของ Benz S-Class สามร้อย แอล ของเรานะครับ ครับเดี๋ยวผมพามาดูชุดแต่ง Carlsson กับเจ้า Benz S-Class สามร้อย แอล คันที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ เดี๋ยวให้กล้องมาใกล้ๆครับว่าเจ้า Carlsson ชุดแต่ง Carlsson ที่ทาง บี จี นำเข้ามานะครับ เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์นะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับอ่ะมาดูข้างหน้าของเจ้า Benz S-Class กันหน่อยนะครับ โลโก้เราก็จะติดเป็นโลโก้ของ Carlsson ให้ เราจะถอดตัวที่เป็นโลโก้เบนซ์ออกครับ ถัดมาตรงบริเวณไฟ ตัวไฟ daylight ตัวนี้ครับ daytime ตัวนี้ก็จะเป็นของ Carlsson นะครับนะครับ ตัวนี้เป็นของ Carlsson อ่ะไล่ลงมาหน่อยเดี๋ยวกล้องซูมมาเรื่อยนะรถอาจจะต่ำนิดนึงนะครับ ชุดสปอยเลอร์ต่างๆ ชุดสเกิร์ตต่างๆ ก็เป็นของ Carlsson นะนะครับ เป็น Carlsson รวมไปถึงตัวไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Carlsson พวกตะแกรงแบบนี้ต้องบอกว่าทนเลยแข็งแรง ตัวนี้นะครับ เป็นของ Carlsson ทั้งหมด นี่คือชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันหน่อยอ่ะเดี๋ยวกล้องตามมาเรื่อยนะครับ แน่นอนครับ ชุดแต่ง Carlsson นอกจากตัวสเกิร์ตนอกจากตัวสปอยเลอร์ต่างๆ ก็จะมีตัวชุดล้อนะครับล้อที่เห็นนี่คือล้อของ Carlsson นะครับของชุดแต่ง Carlsson เช่นกันนะครับล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ลายล้อเป็นแบบนี้นะ มีโลโก้ Carlsson ตรงนี้ด้วยนะครับนะครับ สวยงามเลยสำหรับคนที่ชอบแบบลายล้อที่เป็นแบบแบบนี้นะ หลายๆเส้นแบบนี้นะครับอ่ะก็จะมีโลโก้ Carlsson ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ โลโก้ของ Carlsson อ่าด้านข้างก็จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านข้างลายของ Carlsson ทั้งหมดเลยนะครับนะครับอ่าจะเป็นโลโก้ของ Carlsson นะนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวสปอยเลอร์ต่างๆ ตัวสปอยเลอร์ตัวด้านหลังสปอยเลอร์สเกิร์ตก็เป็นชุดแต่ง Carlsson นะครับ เป็นโลโก้ Carlsson ที่เราแปะไว้ให้นะครับ โลโก้เด่นชัด Carlsson นะครับ ส่วน exhaust ท่อเห็นไหมครับ ท่อจะมีของ Carlsson จะเป็นท่อคู่ซ้ายกับขวานะครับอ่าเห็นไหมครับ ซ้ายกับขวาสวยงามเลยนะครับ เป็นท่อสแตนเลสนะนะครับนะครับ เป็นท่อสแตนเลสเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันหน่อย เดี๋ยวกล้องตามผมมานะ นะครับโอเค เรากล้องดู ด้านในนะครับจะเป็นชุด เขาเรียกว่าชุดแต่ง Carlsson เช่นกันนะครับจะเป็นแบบอ่าเป็นหนังแพ็กเกจของ Carlsson เลยนะจะเป็นสีน้ำตาลสีครีมสลับกันนะครับเป็นชุดแต่ง Carlsson ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ อ่าเดี๋ยวให้กล้องดูให้นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบสไตล์แบบ luxury นะแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยสีน้ำตาลกับสีครีมนี่ต้องบอกว่าสีสวยงามนะครับ และที่สำคัญนะครับรถ Benz S-Class แอล สามร้อย คันนี้นะครับนอกเหนือจากสเกิร์ตสปอยเลอร์ต่างๆ พวกเบาะต่างๆที่เป็นชุดแต่ง Carlsson แล้ว ช่วงล่างที่เป็นถุงลมเรายังให้ช่วงล่างเป็นของถุงลมนะครับเป็นของชุดแต่ง Carlsson เช่นกันนะครับ เดี๋ยวให้กล้องดูไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามเลยนะครับ คันนี้ Benz S-Class แอล สามร้อย คันนี้นะครับเรามีอยู่คันหนึ่งสีดำคือคันนี้นะครับรถคันนี้คือพร้อมส่งมอบนะครับสำหรับคนที่มองหา Benz S-Class แอล สามร้อย ต้องการแบบสไตล์ผู้บริหาร Luxury Car นะครับต้องว่าที่สุดของ Benz ก็คือ ตัว S-Class นี่แหละครับ แล้วคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Carlsson ด้วยนะครับ คันนี้มีพร้อมส่งมอบนะครับ สำหรับคนไหนนะครับที่มองหา S-Class ที่ชอบ Benz อยู่แล้วนะครับอยากได้ Benz S-Class มาพร้อมกับชุดแต่ง Carlsson ติดต่อผมมาได้เลยครับ ติดต่อผมมาได้เลยผมจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี นะครับเบอร์โทรศัพท์ใต้ล่างคลิปนี้นะติดต่อผมมาได้เลยสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบ Benz S-Class อยู่แล้วแล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง Carlsson นะครับ ครับวันนี้เซลเบิ้มใจรู้พรีเมียมต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ